อันนี้เป็นขบวนเอ่อมอเตอร์ไซค์นะคะ อาจะเห็นว่าไกลๆนะคะไกลๆไกลๆตรงนู้นนะคะเป็นอ่าขบวนของเรานะคะ ที่เดินมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เดินมาจากราชประสงค์นะคะมุ่งหน้าเข้าสู่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะวันนี้เราจะเป็นการเดินกลับนะคะจากวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันนี้เป็นการขบวนเดินขบวนครั้งที่สามนะคะจากเมื่อปีที่แล้ว เป็นขบวนให้ไล่อำมาตย์นะคะ และก็เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาก็เป็นการเดินขบวนเพื่อ เรียกร้องให้รัฐบาลปลดปล่อยแกนนำและก็ ให้ประกันตัวแกนนำนะคะที่อยู่ ที่เรือนจำคลองเปรมนะคะแล้วก็ อีกทั้งคนไทยทั่วประเทศด้วยนะคะที่ เป็นคนเสื้อแดงและยังถูกจองจำอยู่ใน เรือนจำต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ เป็นการเดินเท้าเปล่าจริงๆนะคะของพี่น้องเสื้อแดงนะคะจะเห็นว่าแดงจริงๆค่ะแดงเต็มถนนเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ อ่าอันนี้ก็เป็นพี่ๆนักข่าว ช่างภาพอิสระนะคะ ไม่รู้ว่ารถของเราอยู่ไหนนะคะตอนนี้ ค่ะ พี่น้องเสื้อแดงออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะด้วยการ ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีนะคะเดินขบวนอีกครั้งนะคะเพื่อ กดดัน รัฐบาลให้ปล่อยตัวแกนนำของเรานะคะ เนื่องจากว่ามีการ ยื่นถอนประกันไปหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็ ไม่ได้การตอบรับแล้วก็ยังไม่ได้ประกันตัวจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ เป็น อีกความประทับใจนะคะของพวกเราชาวเสื้อแดงนะคะ ที่ยังมี ความเหนียวแน่นแล้วก็สามัคคีกัน แบบนี้นะคะ จะเห็นว่า สุดสายตาจริงๆค่ะ จะกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะเอ่อ เราก็ ยัง มีความ รักแล้วก็เอ่อ เราก็จะไม่ทิ้งกันนะคะ ต่อจากนี้ไปคนเสื้อแดงก็จะมีเพียงคนเสื้อแดงเท่านั้นนะคะ ว่าเป็นพี่น้องกำลังเดินเข้ามาตรงจุดที่เราอยู่ยืนอยู่บนสกายวอล์กนะคะ